สำหรับท่านที่มีอาการของระบบทางเดินอาหาร วันนี้ผมจะพาท่านไปรู้จักกับอีกบริการหนึ่งของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ ก็คือบริการของศูนย์ส่องกล้องทางเดินอาหารครับ สำหรับท่านที่มีอาการปวดท้อง มีกรดไหลย้อน หรือมีการขับถ่ายผิดปกติ แต่เป็นแล้วไม่หายสักทีนะนะฮะ จำเป็นจะต้องส่องกล้องหรือยัง แล้วจำเป็นต้องส่องกล้องเนี่ยต้องส่องกล้องอะไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ ทำไมเราต้องส่องกล้องทางเดินอาหารนะครับ ปัจจุบันการส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารเนี่ยมีบทบาทอย่างมากทั้งในด้านการวินิจฉัยและการรักษาโรคนะครับ โดยในด้านการวินิจฉัยก็สามารถบอกได้ว่าอาการที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเป็นจากการอักเสบ มีแผลหรือว่ามีเนื้องอกต่างๆหรือเปล่า รวมถึงสามารถตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทางพยาธิวิทยาได้นะครับ สำหรับเรื่องการรักษาก็สามารถหยุดเลือดออก ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหรือขยายรอยตีบต่างๆได้ นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีบทบาทในเรื่องของการคัดกรองมะเร็ง แล้วก็ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้นะครับ การส่องกล้องที่ศูนย์ส่องกล้องของเราเนี่ยนะฮะจะแบ่งออกเป็นสองอันใหญ่ๆ ก็คืออันแรกคือส่องกล้องตรวจทางอาหารส่วนต้นหรือว่า gastroscopy นะฮะ นี่ก็จะตรวจตั้งแต่หลอดอาหารกระเพาะอาหารไปจนลำไส้เล็กส่วนต้น อีกอันหนึ่งก็คือการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ซึ่งก็จะตรวจลำไส้ใหญ่ทั้งหมดไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลายนะฮะ ซึ่งถ้าท่านมีรอยโรคไม่ว่าจะเป็นการอักเสบ มีแผลหรือว่ามีก้อนเนื้อรวมถึงก้อนมะเร็งต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะให้การวินิจฉัยได้จากการส่องกล้องครับ สำหรับอาการของระบบทางเดินอาหารที่จำเป็นจะต้องส่องกล้องก็อาจจะแบ่งได้เป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกคือมีอาการที่มันไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปวดท้องกรดไหลย้อนหรือว่าการขับถ่ายที่ผิดปกติที่เราได้กล่าวไปแล้วนะฮะถ้ารักษาแล้วไม่ดีขึ้นควรจะมาตรวจ กรณีที่สองคือเป็นกรณีที่มีอาการเตือนฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาเจียนเป็นเลือดถ่ายดำถ่ายเป็นเลือดหรือมีโลหิตจางจากการขาดเหล็กหรือว่าเสียเลือดเรื้อรังนะฮะอาจจะมีเรื่องของกลืนลำบากน้ำหนักลดมีก้อนในท้องต่อมน้ำเหลืองโตต่างๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องมาส่องให้เร็วขึ้นเพื่อดูว่ามีโรคที่ร้ายแรงซ่อนอยู่หรือเปล่าครับดังนั้นท่านที่มีอาการของระบบทางเดินอาหารนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นหลังจากการรักษาเบื้องต้นหรือถ้าท่านมีอาการเตือนของอาการที่จะเกิดอาการรุนแรงต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเข้ามาตรวจได้เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่เร็วขึ้นนะครับทางศูนย์ส่องกล้องของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารก็จะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์นะครับโดยท่านที่มีปัญหาในด้านทางเดินอาหารสามารถเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลได้ทุกวันโดยหมอที่ตรวจก็จะนัดเข้ามาที่ศูนย์ส่องกล้องให้อีกทีหนึ่งนะครับ